ถ้าคุณปล่อยให้ยูริกสูงจนกระทั่งเป็นเกาต์แล้วเนี่ยแน่นอนอนาคตข้างหน้าเทโลเมียร์ก็สั้นลงเร็วมากขึ้นด้วย โรคเกาต์คืออะไร ก็คือความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการที่เรามีกรดยูริกหรือ uric acid ในร่างกายมากเกินไปกรดยูริกนี้ที่สำคัญคือมันจะไปเกาะตามรอบๆข้อ ข้อเล็กข้อน้อยนะคะ ขั้นตอนของการเกิดโรคเกาต์นะคะ ข้อแรกเลยก็คือยูริกเริ่มสูงในเลือดผิดปกติสูงมากกว่าที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้นี้ ผลสุดท้ายก็จะเริ่มมีอาการก็จะมีผลึกของกรดยูริกเริ่มเข้าไปจับตามข้อนะคะ ช่วงไหนที่มีการสะสมมากก็จะเริ่มปวดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมาทุกครั้งที่มีการกินอาหารผิดปกติไป หรือมีพฤติกรรมที่ผิดปกติไป ก็จะกลับมาปวดได้ ปวดแล้วก็ทุเลาแล้วก็กลับมาปวดก็จะซ้ำซากอยู่อย่างนี้ จนกระทั่งผลสุดท้ายเนี่ยเริ่มมีผลึกมากขึ้นก็จะเกิดเป็นตุ่มขึ้นมาให้เห็น ถ้าคุณปล่อยให้ยูริกสูงจนกระทั่งเป็นเกาต์แล้วเนี่ยแน่นอนอนาคตข้างหน้าเทโลเมียร์ก็สั้นลงเร็วมากขึ้นด้วยนะคะ เทโลเมียร์เรานอกจากจะสั้นลงเร็วตามอายุที่เพิ่มขึ้นทุกวันแล้วเนี่ยถ้ามีโรคประจำตัวทั้งหลายนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะยิ่งทำให้เทโลเมียร์สั้นลงเร็ว นวัตกรรมไทยของเราก็คือวัฒนชีวาจะเข้าไปช่วยได้ยังไงบ้าง โดยอาศัยหลักการโภชนะบำบัดเหมือนกัน วิธีการรับประทาน เราสามารถใช้ป้องกันได้ แล้วก็สร้างเสริมสุขภาพได้หรือร่วมกับการรักษาชนิดอื่นๆได้ เราเนี้ยสามารถลดภาวะแทรกซ้อนของกรดยูริกในเลือดสูง ด้วยเทโลเมียร์ที่สมบูรณ์ได้จะทำให้เซลล์ทุกเซลล์เนี่ยแข็งแรงขึ้น